สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก นักค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ วันนี้เจอกับครูสุวัฒน์อีกแล้ว <laughs> นะครับ วันนี้คงจะมาคุยกันในเรื่องที่ ต่างไปจากเดิมนะครับ นิดหนึ่ง วันนี้จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ การจองหวย ยังไม่บอกว่าเรื่องยังไม่บอกว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะทุกคนน่ะต้องจองอยู่แล้วนะครับ ต้องจองอยู่แล้วนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องหลักนะครับ เรามาดู ที่แบนเนอร์ ข่าวแบนเนอร์จาก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ก็เว็บไซต์กองสลากไม่เกี่ยวกับกองสลากนะ ครับ แจ้งเตือนผู้ซื้อสลากนะครับ ซื้ออย่าเกินราคานะครับ อันนี้ สลากแบบ211เป็นยังไงเราก็รู้แล้วเนาะนะครับ อันนี้เวลาซื้อขายกันก็ให้ระวังเรื่องใกล้ ระยะห่างด้วยนะครับโครงการสำรวจราคาสลากความคิดเห็น อันนี้แล้วแต่นะครับ ลองไปตอบคำถามดูนะครับ อันนี้เป็นหน้านี้มาใหม่นะครับ หาพิกัดได้นะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ GLO Official Seller นะครับ80 บาทแน่นอนนะครับ นี่เขาโฆษณา GLO Official Seller มี 44 ล้านนะครับ คลิกดูได้ว่าชื่อร้านอะไรบ้างนะครับ อันนี้มีถอนสัญญาไปแล้วนะครับ 4,462 รายนะครับวันนี้พวกนี้เอาไปรวมกลุ่มนะครับ เอาไปรวมชุดนะครับ รวมชุดเอาไปเพื่อขายเกินราคานะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวจากแบนเนอร์นะครับ ขอ ดูอันแรกอีกรอบหนึ่งนะครับอันแรกอีกรอบหนึ่งเป็น จุดขายนะครับ จุดขายเราสามารถที่จะ ดูได้นะครับ ดูได้ว่าจุดขายอยู่ที่ไหนนะครับ ค้นหาพิกัดร้านขายของ GLO Official Seller ได้เขาบอกว่า อย่าลืมไปดาวน์โหลดนะครับ ไปดาวน์โหลด GLO Official Seller โปรแกรมนะครับแอปพลิเคชัน GLO Lottery นะครับ GLO Lottery นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ GLO Lottery นะครับ ลองเข้าไปดาวน์โหลดดูนะครับ พอดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็ลองค้นหาจุดขายดู ก็มีประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆนักซื้อที่อยู่กรุงเทพกับนนทบุรีนะครับ นะครับ ขายด้วยเป๋าตังและถุงเงินนะครับใช้แอปเป๋าตังและถุงเงินในการ รับจ่ายเงินนะครับก็จะตามได้ตลอดว่า เกินไม่เกินยังไงนะครับมีกล้องวงจรปิด เอาไว้เป็นหลักฐานในตอนซื้อขายด้วยนะครับ ก็ทุกร้านจะเป็นอย่างนั้นนะครับ GLO Official Seller นะครับคิดว่าคงต่อไปก็คง ย้ายออกมาดูตามจังหวัดต่างๆเหมือนกันนะครับก็ใครสนใจจะเป็นGLO Official Seller ก็อย่าลืมนะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้นะครับ โอเค เราจะมาเข้าสู่เรื่องที่ผมอยากจะคุยด้วยวันนี้นะครับคุยด้วยวันนี้ เรื่องที่ผมจะคุยด้วยก็คือลองดูนี่นะครับอุตส่าห์หารูปมาไหมฮะลองดูสิครับ นี่เกี่ยวกับอะไรหมดเลย เกี่ยวกับการซื้อสลาก นะครับเป็นการซื้อสลากทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นไงครับไปเฝ้าตามตู้กันใหญ่เลย <laughs> บางคนไปนอนเฝ้านั่งเฝ้านอนเฝ้าเลยไหมครับ นี่ยุงกัดแย่เลย <laughs> ยุงกัดแน่เลยนะ ไม่ใช่นั่งเข้าคิวนะครับนอนเข้าคิว <laughs> เป็นมีไปนอนเข้าคิวกันนะครับเฝ้าหน้าตู้ไว้ ใครจะมากดสงสัย ลำบากเลยนะเนี่ยตอนที่ <laughs> จะเข้าไปซื้อนะครับในตอนที่ก่อนจะซื้อ นะครับก็ลำบากลำบนกันนะครับผมมองดูว่า ทำไมจะต้องลำบากแบบนี้นะครับก็คงมันเป็นหนทางเดียวนะที่จะ สร้างเงินได้กระมังนะครับก็เลยคิดว่าทำยังไงนะ ถึงจะ หาวิธีที่จะ อะไรอ่ะ ให้ ไม่ต้องมานั่งเฝ้าอ่ะ นะครับไม่ต้องมานั่งเฝ้าแบบนี้นะครับโอ้โห ดูตามข่าวนะช่วงแรกๆแล้วนะครับก็ เป็นอันนี้เป็นข่าวที่มีการลงรูปมาในช่วงแรกนะครับ ก็ลำบากลำบนกันหมดทุกคนนะครับ ทุกคนต่างพยายามที่จะ เข้าไปกดหวยกดสลากให้ได้จากตู้ ATM นะครับจากตู้ ATM ตอนนี้ ซึ่งความจริงแล้วอ่ะ ตู้ ATM ที่เราที่จะไปกด เพื่อซื้อสลากเนี่ยมันไม่ใช่ ทางเดียวมันไม่ใช่ทางเดียวที่จะทำได้ในการซื้อสลาก เข้าใจว่าทางเดียวนะครับ คนเยอะกันหมดเลยนะครับมันไม่ใช่วิธีการเดียวที่จะทำให้ได้ สลาก ในราคาต้นทุนที่ซื้อตรงจากกองสลาก ผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ตู้ก็ได้นะครับถูกไหม บางคน บอกว่ารู้ทำไมจะไม่รู้แต่ทำไม่เป็น <laughs> รู้ทำไมจะไม่รู้แต่ทำไม่เป็นนะครับถ้าทำไม่เป็นก็ศึกษานิดนึงสิครับ <laughs> โอเควันนี้จะมาคุยกันเรื่อง การซื้อสลาก โดยไม่ต้องไป เฝ้าที่หน้าตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย ไม่ต้องไปลำบากลำบนนะครับ วันที่เราจะซื้อสลากสลากซื้อมี2วันถูกไหมครับสลากซื้อมี2วัน ก็คือวันที่4กับวันที่19นะครับ4กับ19ของเดือน นะครับวันที่4เนี่ยเป็นสลากซื้อเนี่ย จะ มี2เวลาก็คือ 7:30 นถึงเที่ยง แล้วก็ 15.00 น. ถึง 16.00 น. อีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับสลาก วันที่4กับวันที่19นะ เขาเรียกสลากซื้อนะครับสลากซื้อ กดได้2ครั้งนะครับกดได้2ครั้งคนที่ จะมากดสลากซื้อในวันที่4และวันที่19เนี่ยจะต้องไม่มี การซื้อสลากไว้แล้วเป็นสลากจองที่คาอยู่ในระบบ คนที่มีสลากจองแล้วไม่สามารถซื้อมาทำรายการสลากซื้อได้อันนี้ต้องทราบนะครับ นะก็มี2ช่วงเวลาเพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อให้ได้2กล่องวันที่4กับวันที่19นะ ในวันก่อนวันทำรายการทั้ง2รายการนะจะต้องเอาเงินไปเข้าไว้ให้ได้ให้ก่อนแล้วนะครับก่อน 18 นาฬิกาอันนั้นเป็นระเบียบที่เราต้องทราบกันอยู่แล้วนะครับ วันที่14ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องเอาเงินไปเข้าไว้ก่อน ก็คือเอาไปเข้าวันที่3กับวันที่18นะครับก่อน 18.00 น.นะครับ ให้พอนะ 35,210 บาทคูณ2เท่า <laughs> นะครับก็จะ ถ้ามีก็ได้2ถ้าได้ทั้งคู่ก็ได้2กล่อง ถ้าได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้กล่องเดียวสมมติเช้าไม่ได้ก็มีติดได้บ่ายนะครับถ้าเหลือวงเล็บถ้าเหลือถึงบ่าย เดี๋ยวจะมาบอกครูสุวัฒน์พูดไม่จริงเลย <laughs> กดไม่เคยได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ จะได้ไม่มาว่ากัน นะครับถ้าเหลือถึงบ่าย สลากซื้อก็ได้2ครั้งเหมือนกันนะครับพูดถึงสลากจองนะครับจองวันที่5กับวันที่6แล้วก็20 21เนี่ย ก็ 7:30 นถึง เที่ยงนะครับทั้ง2วันนะครับรอบบ่ายสังเกตดูแล้วไม่มีนะครับไม่มีแน่นอนนะครับใช้ได้แต่สลากซื้อสลากจองไม่ได้นะครับ สลากจองไม่ได้อันนี้พูดไว้ก่อนแล้วเรื่องเงินเรื่องทองก็คงทราบแล้วเนาะเหมือนกันนะครับเตรียมไว้ก่อน นะครับตอนนี้ จุดประสงค์ก็คือผมจะมาพูดเรื่องการกด หลายคนบอกว่าวิธีการเดียวที่จะได้คือต้องไปกดที่ตู้ไปจ่อเข้าคิวไปลำบากลำบนไปนอนเข้าคิวนะครับไปนอนเข้าคิวเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมา บริการมาระแวดระวังไม่ให้ยุงกัดเราด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ลำบากเราก็ลำบากนะครับต้องไปลำบากอยู่นั้น โดยเฉพาะ สุภาพสตรีก็ต้องไปนอนอยู่งั้นก็ลำบากเหมือนกันเดี๋ยวมี คนไม่ดีมาทุบตีเอาก็ลำบากนะครับรู้ว่าเรามีเงินมีทองอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะครับ ก็ อะไรล่ะอันตรายนะครับ ผมเลยมีความคิดว่าเอ๊ะทำยังไงนะถึงจะ หาทางให้ความรู้ว่าไม่ต้องไปสั่งจองผ่านตู้ ATM ก็ได้ สิ่งที่เรามีปัจจุบันเนี่ยทุกคนมีแน่นอน 100% เลย ผมประกันได้ว่าทุกคนต้องมีแน่นอนเลยก็คือ โทรศัพท์มือถือถูกไหมครับโทรศัพท์มือถือต้องมีแน่นอนครับไงยังไงยังไงก็ต้องมีนะครับ คนระดับค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล ต้องมีสลากต้องมีการทำการซื้อสลากต้องมีบัญชีของธนาคารกรุงไทย บัญชีของธนาคารกรุงไทยเพื่อไปฝากเงินแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องมี โทรศัพท์มือถือแน่นอน <laughs> แน่นอนนะครับโทรศัพท์มือถือแน่นอน เพราะฉะนั้น เมื่อ ผมมองดูว่าทุกคนจะต้องมีสลาก มีสมุดแล้วเนี่ยนะครับมีสมุดแล้วเนี่ยก็ต้อง เอาเงินไปเข้านะครับเอาเงินไปเข้า ต้องไปที่ ธนาคารนะครับเอาเงินไปเข้า นะครับถ้าเกิดเอาเงินไปเข้านะ ปัญหาที่บอกว่าทำไม่ได้ก็จะหมดไปนะครับผมมาดูต่อว่าผมกำลังจะให้ความคิดเห็นเรื่อง ที่ไม่ต้องซื้อผ่านตู้ยังไงนะครับเมื่อเอาเงินไปเข้านะครับเมื่อเอาเงินไปเข้าเนี่ย คนที่จะซื้อ สลากโดยไม่ต้องมาเฝ้าหน้าตู้เนี่ยก็ต้องใช้ มือถือนะครับต้องใช้มือถือ นะครับต้องใช้มือถือ ต้อง อะไรล่ะต้องกดเพื่อเข้าสู่การจองสลากให้ได้นะครับ ก็ต้องมีการใช้ อินเทอร์เน็ตนะครับต้องมีการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับคนที่จะใช้อินเทอร์เน็ต ได้ก็ต้องมีมือถือนะครับเนี่ยสิ่งที่เราต้องการนะครับสิ่งที่เราต้องการ ก็ ต้องการเข้าสู่หน้าจองสลากให้ได้นั่นเองนะครับ เนี่ยครับ หน้านี้นะครับหน้านี้หน้าการจองสลากนะถ้าเกิดได้จะขึ้นอันนี้มาให้นะครับ สิ่งที่ หลายคน คิดว่าตัวเองไม่มีแต่ความจริงมีแน่นอนก็คือ username กับ password ก็คือชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่าน ของธนาคารกรุงไทยเนี่ย ทุกคนมีแน่นอนอยู่แล้ว นะครับทุกคนมีอยู่แล้ว แต่ทุกคนอาจจะไม่รู้ นะครับทุกคนอาจจะไม่รู้หรือรู้ ตอนที่ไปทำบัตร ATM อ่ะแต่ไม่ได้ฟังจับไม่ได้สับนะครับอันนั้นก็ ต้องกลับไปหาธนาคารกรุงไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปจดมาให้ดีๆนะครับแต่อย่าลืมนะอันนี้เป็นเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเพราะฉะนั้นจดเก็บให้ดีเป็นความลับเป็นความลับห้ามบอกใคร ถ้าบอกใครแปลว่าเอาเงินทั้งบัญชียกให้เขาไปเลย เข้าใจที่ผมพูดนะ ถ้าให้เขาไปแปลว่ายกเงินทั้งบัญชีนี้ให้คนที่บอกเขาไปเลย นะครับเข้าใจวิธีคิดแล้วนะครับ เมื่อเราจะทำการจองด้วย มือถือนะครับด้วยมือถือก็ มันจะต้องมีลิงก์นะครับลิงก์ที่จะไปกดนะครับไปกดเพื่อเข้าสู่หน้าจองอันนี้ให้ได้ ลิงก์ที่ให้นะครับผมจะวางไว้ตรงใต้คลิปนี้นะครับใต้คลิปนี้ใต้ description ใต้รายละเอียดของคลิปที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับผมจะวางไว้ให้ นะครับวางไว้ให้เพื่อกดเข้าสู่การจองหน้าจอง หน้านี้นะครับเนี่ยหน้านี้นะครับหน้านี้ จะขึ้นมาก็ต่อเมื่อมีการกดในเวลา 7:30 น.ของวันที่ 4 5 6 19 20 21 นะครับหรือ วันที่ 4 กับวันที่ 19 ตอน 15 ถึง 16.00 น.นะครับเพราะว่านั้นเป็นช่วงที่ 2 ของวันของสลากซื้อนะครับ ก็ต้อง อยู่ในช่วงเวลานั้นด้วยแต่ถ้าเกิดว่ากดนอกช่วงเวลามันก็จะให้ อันนี้ออกมานะครับขออภัยท่านบริการที่ท่านเลือกไม่อยู่ในช่วงเวลาที่ให้บริการนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ถึงช่วงเวลาแล้วนะครับแล้วเราไปกดนะ แล้วได้หน้านี้ username กับ password เนี่ยนะครับชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านเนี่ยที่เราจำเก็บไว้นะเราก็ใส่เข้าไปนะครับพอใส่เข้าไปให้ได้นะครับแล้วกดข้างล่างเป็น captcha captcha คืออะไร captcha คืออันนี้ครับ เป็นภาพตัวอักษรอันนี้นะครับก็พิมพ์ให้ดีนะครับพิมพ์ให้ดีให้เหมือน 100% นะครับให้เหมือน 100% แต่ตรงขีดนี่ไม่ต้องนะครับ <laughs> มันจะมีตัวเลขและก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ก็พิมพ์ให้ดีนะครับแล้วก็กดเข้าสู่ระบบและเสร็จแล้วก็ไปยืนยันว่าจะซื้อนะครับข้างในอีกทีนึงนะครับ นั่นคือวิธีการ ซื้อผ่าน โทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์นะครับถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ก็หน้าตาเหมือนกันนี่แหละนะครับไม่ต่างกันนะครับ ไม่ต่างกันเพียงแต่มันเป็น หน้าจอของคอมเท่านั้นเองนะครับ ถ้าคอมก็จะได้อันนี้ออกมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เข้าไป กรอกเข้าไปปุ๊บ ก็เข้าไปก็ไปยืนยันว่าเอ้ยเอาแน่นอนนะ ก็ตกลงจัดการก็เสร็จครับไม่ยากครับ วิธีการไม่ยากแล้วปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันไม่ยาก นะครับ ผมคิดว่า สิ่งที่บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ก็คือการไม่มี username กับ password นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเอาเงินไปเข้าที่ธนาคารกรุณาติดต่อธนาคารแล้วถามเขาบอกว่า ฉันอยากรู้ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของฉันเอง ในบัตร ATM ใบนี้ของฉัน จำไว้ให้ดีอย่าไปจดใส่บัตรแล้วอย่าบอกใครแล้วเวลาทำให้ทำตามที่ผมบอก ถ้าเกิดเอานี้ไปบอกใครแปลว่าเอาเงินทั้งบัญชียกให้เขาไปเลย เข้าใจที่ผมพูด นะครับ ผมรับรองว่า ถ้าเกิดทำตามนี้ได้ ถ้าเกิดทำตามนี้ได้ด้วยกระบวนการแบบนี้นะครับการที่จะเข้าหน้านี้ก็อย่าลืม พอถึงเวลาที่กำหนดปุ๊บไปคลิก ลิงก์ข้างล่างนะครับลิงก์ข้างล่างที่ผมเขียนแล้วว่า กดลิงก์นี้เพื่อเข้าสู่การจองสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับที่อยู่ใต้ รายละเอียดของ YouTube อันนี้นะครับคลิปนี้อยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่าง ก็พอเข้า กดคลิกเข้าไปปุ๊บถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่ผม อธิบายไว้แล้วก็จะได้หน้านี้ออกมานะครับได้หน้านี้ออกมา ถ้ายังไม่ได้ก็พยายามกดก็แล้วกันนะครับพยายามกดก็แล้วกันมันก็เหมือนกับไปที่ตู้แล้วก็เราก็พยายามกดย้ำๆอันนี้ก็เหมือนกันครับถ้ายังไม่ได้ก็พยายามกดย้ำๆแต่ผมแน่ใจว่าในวันที่ 5 และวันที่ 20 เนี่ย นะครับสายๆหน่อยก็ได้ยังไงก็ได้ครับกดเข้าได้แน่นอนครับ โอเค วันนี้เอา ความรู้มาบอกเรื่องเกี่ยวกับการ จองสลากโดยไม่ต้องไปนอนเฝ้าตู้ ATM นะครับโดยการ มาทำการจองผ่านโทรศัพท์มือถือของเราซึ่งทุกคน มีอยู่แล้วนะครับก็คิดว่า จะทำให้ นักค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่มีที่ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปลำบากลำบน เฝ้าตู้ ATM กลัวยุงกัดตู้ ATM ของธนาคารเขา <laughs> นะครับจะได้ไม่ต้องลำบากครับ มีความเสี่ยงให้ตัวเองด้วยนะครับ คิดว่าผมพอได้ความรู้นะครับมีอะไรสงสัยยังไงถามไว้ข้างล่างนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข กด ATM กด ซื้อสลากกินแบ่งได้ทุกครั้งที่เข้าสู่ เว็บการจองสลากนะครับ โอเควันนี้คงมีเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้เกิดขึ้นเพื่อแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับมีปัญหาอะไรก็ใส่ไว้ข้างล่างครับมีอะไรแนะนำก็ใส่ไว้ข้างล่างในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับเพื่อที่จะได้พัฒนา ช่องของครูสุวัฒน์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับนอกจากสอนภาษาอังกฤษเก่งแล้วยังสอนการค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเก่งด้วยนะครับสิ่งที่ยังไม่ทำคือการใบ้หวยนั่นเอง <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ Please.